น่ารักน่าชัง นุ่นวรนุช ต้อนรับหลานลูกชาย เตย ปรีดิ์รติ เข้าสู่ครอบครัวอีกคน ต้องยอมรับเลยว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวดีของตระกูลสิงห์ มีทายาทหลานชายคนใหม่ มาเติมเต็มความสุขให้กับครอบครัวอีกคน โดยทางด้าน เตย ปรีดิ์รติ ได้คลอดลูกชายคนที่สอง โดยระบุข้อความว่า วันที่ สาม กรกฎาคม สองสิบสาม We're so gracious to welcome you to the family. I love you so much my baby boy วันที่ สาม กรกฎาคม สองสิบสาม เรารู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับคุณสู่ครอบครัว ฉันรักคุณมากลูกชายตัวน้อยของฉัน แน่นอนว่าในเวลาต่อมาก็มีเพื่อนๆเข้ามาแสดงความยินดีกันเพียบรวมถึงนางเอกสาวชื่อดังนุ่นวรนุช สะใภ้สิงห์ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิรูปหัวใจ เป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่อีกคน